โอเคครับผมวันนี้อยู่กับผมบางดนคนกันเองแล้วก็บางจูนตูนกันเองนะครับวันนี้เฮ้ยกับอเมริกาเนี่ยเฮ้ยโรงเรียนอื่นมาบุกเฮ้ยไม่ต้องไปโรงเรียนอื่นเลยเฮียมันมาแล้ว โอ้โหแม่งขับรถบัสมาด้วย
มาถึงที่เลย
อะไรน่ะมันเอาอาวุธอะไรมาจูน
เฮ้ยมันออกมาดิ
อ้าวแล้วกูไม่ออกอ่ะออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกอ่ะ
ออกมาดิ
อืม
มันเป็นที่อะไร
มึงเข้ามาดิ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 กูเปิดประตูให้ อุ้ยมันกระทืบเด็กประชาชื่นตายแล้ว เอาไงออกไงออกไหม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 เอาออกเลยไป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 
ไปเลยตามลงมา
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บริการดอกเอาเลย
เอ้ย ฮัลโหลไอ้เหี้ยมึงจะไปไหนนี่มึงฆ่าตัวตายเหรอเนี่ยฮะ อุ้ย
แตกหนึ่งแล้วเหลือตัวสองจะได้ตัว
จูน
อุ้ย
สองไหม
หมาเป็นคีร้อยเหรอ มันตีตายรัวเลย
เออ ใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะ
เออ
เหี้ย จูนขอบูทหน่อยดิโอ้แม่งไม่ให้บูทเลยเหี้ย จูนไปจูนก่อนจูนมึงอยู่ไหนนี่
เนี่ยจุบแล้วนี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยมันจกธงโรงเรียนกูเหี้ยตาย
ไปมึง
มาดิ
นี่ไง
ตายอีกตายอีกตายอีกโอ้โหกูแม่งเก่งที่สุดในโลกเลย
ทุบดิทุบดิไอ้หัวชมพูไอ้กาก
ชุบอะไร ชุบอะไรโอ้ยมันถีบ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 หมุนใส่ เฮ้ย
เพื่อนเบิดเพื่อนเบิด
ตายอีกตายอีกตายอีกไหนนี่เอ้ยโอ้โหไอ้นี่หน้าโรงเรียนกูนะเนี่ย กูโดนเหรอวะฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยทีมงานเราไปบุกโรงเรียนอื่นกันไหมมันมาบุกโรงเรียนเราเนี่ยไปเราไปเอามันคืนไหมหาเพื่อน
ลุงแนะนำถ้าไปอะไปกนกดีกว่าเพราะกนกมันมาบ่อย
จัดไปจัดไปกระหนกก็ได้ลุงจะกระหนกหรือกระดกหรืออะไรก็ได้เอางี้เดี๋ยวผมเบิกรถบัสให้ขึ้นมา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 ลุง
ไปคนขึ้นรถเลย
ขึ้นมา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 มีแค่ไหนไปแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย
เดี๋ยว
โทษไปมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา กระหนกใช่ไหมลุง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
มันไปทางไหนดิลุงไม่รู้ทางเนี่ย ตอนนี้เรากำลังไปกระหนกนะครับผมนี่พายกพวกไปเต็มคันรถเลยนะครับผม <laughs> เต็มคันรถมีกี่คนเนี่ยเฮีย <laughs> แต่ทางไหนนี่เลี้ยวขวาดิมันมีทางบอกอยู่ที่นี่โรงเรียนอะไรโหดสุดครับลุง
บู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 
บูโหดสุดแล้วครับเดี๋ยวต่อไปอินก็จะโหดสุดแล้วเพราะผมมาอยู่อินละ
ใช่
ว่าผมเก่งผมเก่ง
ไม่เอาตามตรงอ่ะ เอาตามตรงอ่ะที่จริงนะอินอะโหดสุดแต่คนในอินไปไหนกันไม่รู้ที่จริงนะอินจะมีเยอะสุดแล้วในบรรดาสี่
สี่จักรพรรดิ
สถาบันอ่ะ
โอเคโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอินมีน้อยไม่เป็นไรมีน้อยแต่อะไรแต่100% มีน้อยแต่100%ฮะเอ้ยมันตีกันอยู่เนี่ยมันตีกันอยู่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะมัน เอาดู นัวเลย
มันตีกับประชาชื่นอยู่เนี่ยไปเฮ้ยลุงจอดกูจอดเลยแหละมาเอ้ยกระโดดออกเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอามาลุงเอามาลุง มากูใช้มีดดีกว่าเหี้ยไม้แม่งไม่ตีไม่ค่อยจะตายนะครับ อุ้ยตายตายตายสวยลุงสวยลุง
หวย
ลุงไหวเปล่าลุง เฮ้ยโดน ไหวเปล่าลุง ไอ้นี่ชุบแน่ เฮ้ยอนิเมะโอ้ไม่ทันว่ะเฮียตัวมันเซอนิเมะไม่ทัน ตัวเซอนิเมะทันไหมอนิเมะไม่ทัน โอ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ยมา โอ้ยจูนกระจกรถบัสอะไรแตกหมดอะกระจกเนี่ย
ฮะ
ตาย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  มึงตายเหรอ
เฮ้ยเอาลุงเอาลุงเอาลุง
เฮ้ยกูจุ๊บมึงไม่ได้อ่ะมากูจุ๊บแล้วกูจุ๊บแล้ว
กูดึงอยู่กูดึงอยู่กูดึง
เฮ้ย
จุบไม่ลุงไม่จุบไม่ลุง
อยู่
ดึงอะไรดึงอะไร ไม่ต้องตึงมันดึงเอง อุ้ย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 
ไอ้นี่ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นอะไรมันไม่มีตัวให้บูทครับ
ไม่เป็น
มันบอกกูไม่เป็นนะ
อ่ะสวยนะกูเกิดเกิดเกิดอ่ะหมด
สวย อุ้ย
ไม่เป็นไม่เป็น
ตูนตูนตูนเอามันตูนเอามัน ตูนเอามัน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  มึงตีรั้วทำไมฮะมึงตีรั้วทำไม ไอ้ตูกูแทงโดนแต่รั้วเลย กูออกมาข้างนอกละโอ้โหแทงไอ้เนี่ยที่ไปรษณีย์อ่ะที่ส่งไปรษณีย์พังอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหมอบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเจนอ่ะ
โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไหวไหมนี่ เพื่อนไหวไหมนี่สวย
อันนึง
สวยเอาคืนเอาคืนเอาคืน
มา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 
เอามาเด้เอามาเด้เดี๋ยวกูยืนให้กูยืนให้มึงทีบมึงทีบมึงทีบ เอ้ เอ้
เย้
ดูคลิปไม่จบแล้วพี่ด่า
ดูคลิปไม่จบอะไรดูคลิปไม่จบอะไรมึงอะดูคลิปช่องกูโดนเลบานอนในสัตว์สอนบูทสอนอะไรหมดแล้ว แหมจะถีบจะถีบแหมไอ้ตัวมึงเอาหัวมันให้แตกดิ อุ้ยอุ้ยหัวกระแตก
ฮะไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างบนมันตีตาย
กูหมอบก่อนนะกูหมอบก่อนนะถ้างั้นอะ
บอก
เสือหมอบอย่าคิดว่าเสือกลัวเห็นคนถ่อมตัวอย่าคิดว่าเขาไม่มีน้ำยานี่ไงเจอสเต็ปเสือหมอบอย่าคิดว่าเสือกลัว
อันนี้ดูคลิปไม่จบดูคลิปไม่จบ
ไอ้นี่ดูคลิปไม่เจอไอ้นี่ดูคลิปไม่จบไอ้นี่ดูแค่ครึ่งคลิปไอ้นี่ดูแค่ครึ่งคลิป ดูไม่จบนะครับ
สวยมึงดูไม่จบมึงสวย
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ สวย เฮ้ยเฮ้ยหันหลังให้ หันหลังอุ้ยโอ้โหเหี้ยแม่งตีหลังแม่งขี้หลังเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโหมดกิจกรรม
เฮ้ย
Battle Royale เฮ้ยนึกว่าเล่น PUBG ผีจับ PUBG เอาเหี้ยชิบหาย
เอา เฟรมจีวะ
มีปืนนะกูไม่เห็นได้ปืนเลยวะจูน
ในกระเป๋าในกระเป๋าอุ้ยยูซี่ยูซี่ดูซิเวิร์ด
โอ้ซิเวิร์ดซิเวิร์ดซิเวิร์ด กูเก็บปืนละได้อะไรเนี่ย
มันเป็นกล่องเป็นกล่องอ่ะ
แอบก่อน
เออมันรูปไม่หลุด
เฮ้ยมีคนวิ่งมาทางกู มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วหนวลน้องโอ้ยมันยิงกูแล้ว มาดิตาย <laughs> มาเซ่มาเซ่มาเซ่ ที่หนึ่งมันมีหนึ่งเดียวจูนว่าเราร่วมมือกันก่อนเราจะเจอกันอย่าเพิ่งยิงกันเว้ย
เออเราร่วมมือกันก่อนไง
เออ Battle Royale เว้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
กูอยู่หลังโรงงานฆ่าไก่อะวงสีฟ้ากำลังบีบเฮ้ยวงบีบเฮียวงบีบเฮีย อะไร อุ้ยแม่งเรียนกลางถนนเลย อุ้ยเป็นหมด อุ้ยอุ้ย
กูโดนบนหลังคายิงว่ะ
กูไม่มีเป้าอ่ะเฮีย กูเล่นแต่ไม่มีเป้าอ่ะเฮีย
อุ้ยกูร่วงไอ้เหี้ย แม่งยิงแบบแป๊บเดียวตายอ่ะ
มึงอ่อนไง ตาย <laughs> กูยิงกูเก็บไป2 คิวหรือว่า2 คิวอ่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาที่1ไปฝากกันนะเพื่อนเคว่าเพื่อน
ต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ไอ้นี่ใครนี่ไอ้นี่ใครนี่มันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู ไม่เห็นกูมึงก็ซวยนะไม่เห็นกูมึงก็ซวยนะ ไม่เห็นกูมึงก็ซวยนะตายมาดิ ไม่เห็นกูมึงก็ซวยหน่อยนะน้องวงบีบยังวงยังไม่บีบนะครับแต่ใกล้มาแล้วล่ะ แม่งกูชำนาญพื้นที่เว้ย กูใช้ความชำนาญตอนนี้เหลือ8คนสุดท้ายตูน
แคมนะกินไก่นะ
กินไก่นะกินไก่นะ ไก่ไม่ธรรมดากูชอบกินไก่ต้มน้ำปลาด้วย เหลือ7คนละ อู้มันยิงกัน3คนสุดท้ายเถอะสาธุ3คนสุดท้ายเถอะสาธุสวย มาแล้วเพื่อน อุ้ยเจอ อุ้ยไม่น่าเปิดจุดเลย สีหายแล้ว อุ้ยตรงนู้นมีอีก1คน มันแอบมันคิดว่ากูไม่เห็นมันไว้จุนแต่จริงๆกูเห็นมันก่อนใครเลยอ่ะ อุ้ยมันหลบมันหลบมันกิ้งหลบมันเป็น สวยๆมันยิงกันมันยิงกัน เหลือ3คนก็คือไอ้นี่กับไอ้นั่นแล้วก็กู รอเสือกเลยแหละมือที่3สวยงามอะไร มือที่3สวยงามเสมอ
เวลาเสมอ
มือที่3สวยงามเสมอไอ้เชี่ย กูที่1กูเป็นที่1เห็นได้ของอะไรเลย ได้อะไรเนี่ย ตั๋วกิจกรรมเอ้ยลุงขึ้นมาลุงขึ้นมาลุง
ไอ้เหี้ยมันด่าว่ะแม่ง
มันด่าเดี๋ยวไปแรงไม่แรงเดี๋ยวไปเอาคืน นี่ไงโรงเรียนบูเนี่ยอย่างใหญ่ในลุงเนี่ยเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยเอาตรงนี้ก่อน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 เนี่ย
ไปละไปละ ไม่ไหวละ
มา กูดนอินเว้ยเฮ้ยตูนกูต่อยมันอยู่ตูนมาสนใจมันหน่อยตูนมากระทืบมันดิกูต่อยมันอยู่สวยลุง
แตกหนึ่งล้านชาย
สวยลุงสวยลุงสวย โอ้ยชื่ออย่างเยอะเลย ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย อุ้ยเกือบได้อนิโมละ อุ้ยลุงกูตายตูนจุบลุงหน่อย สวยแม่งไวอยู่เหมือนกันนี่หว่าแก๊งกู สมัยฟ้า สนุกอะไรนักหนา
เดี๋ยวนะ
อุ้ยหลบเนี่ย อะไรน้องมุกเดิมๆใช้กับพี่ไม่ได้แล้วมันไม้โคงไม้แกว่งอ่ะ ฮะ อึ๊บไม่โดน อึ๊บ นี่ไงแทงหลัง แบบพวกหักหลังอ่ะถอยหลังไหลหลังปังชักปังช้ำออนเจอพองมาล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 องบีบนี่ลองบีบน้ำเมลิกระลอง
สวยหลานชาย
ลองมีน้ำเมลิกระดอง
เซ่เซ่เราเซ่เราบ่ตีนะ
เดี๋ยวผมจัดให้ลุง
พูด 100%สวย
ตาย
โอ้
อุ้ยโอ้โหเชี่ยแม่งนิดเดียว เฮ้ย โอ้ยจูนมันเป็นอะมันมีแต่คนเป็นเลย กูจะแทงแม่งวาร์ปหนีเฉย ตายโอ้โหแม่งตัวอ่อน ตายตัวองตัวอ่อนอะไรแล้ว โอ้ยเหี้ยปิดยากยิบหายตัวข้างบนเนี่ย จูนนี่ลุมยัดผู้หญิงนี่ โอ้ยจูนระวังเด้อจูน ไม้ไม่เข้าใครออกใครอะ ตาย ฮึบ โอ้แม่งเป็นแม่งขี้ขาค้าง ขี้ขาค้างเหรอเจ๊โอ้จูนนั่นต้องอนิเมะได้แล้วจังหวะเมื่อกี้
อืม
อุ้ย หลบนี่ไง ปาด นี่ไงเซมากูเตะอุ้ย เดินมากูถีบเลย